สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับอาจารย์หน่องครับเราไม่ได้พบกัน
สวัสดีครับ
นานมากนะเพราะว่าเรามีภารกิจมากมายทีเดียว
พักเลยใช่
วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่น่าสนใจครับพี่หน่อง
ครับ
นะคุณปอนของเพชร
ครับ
นะช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
อ่าครับสวัสดีครับผมปอนนะครับจุฑาศักดิ์ ภาณุประพันธ์นะครับอ่าเป็นตอนนี้ทำเพจ Insomniascene นะครับ
ครับอ่าชื่อสุขุมแสนแก้วทองครับ ชื่อเพจนะครับ ก็เป็น co-founder ของเพจ Insomniascene เหมือนกันครับ
Insomnia
ใช่ครับ Insomnia แปลว่า
เออแปลว่า
อ่าเป็นเป็นแบบ feel เหมือนนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามาตั้งชื่อเพจเพราะว่าเพราะว่าเราอยากแบบ ทำคอนเทนต์ทั้งกลางวันและกลางคืนอะไรเงี้ย
จุดเริ่มต้นแรกที่เราสนใจว่าเราอยากจะทำ ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับศิลปะครับเนื่องเนื่องมาจากว่าเราอ่ะไปเดินเดินดูงานศิลปะที่ วี เอส Gallery ครับแล้วเราไปเจองานของคุณอุบัติสัตว์ ซึ่งเขานำเสนอเกี่ยวกับกบฏผีบุญเป็นงานแนวแบบ conceptual art ทำเป็นรูปคล้ายๆพระพุทธรูปใหญ่ๆที่ทำมาจากเกลือครับแล้วเรารู้สึกค่อนข้างว้าวในในทั้งในเชิงคอนเซปต์ที่เขานำเสนอรูปแบบที่เขานำเสนอรวมถึง ข้อจำกัดทางด้านพื้นที่กับผลงานของเขามันทำให้เรารู้สึกแบบค่อนข้างว้าวแต่ในขณะเดียวกันเรากลับแบบเอ๊ะทำไมมันไม่มีคนเข้ามาดูมากหรือว่าไม่มีเพจ ไม่มีสื่อไหนที่ประชาสัมพันธ์ให้มันแพร่หลายอย่างเงี้ยครับมันเลยเป็นจุดจุดประกายว่าเอ้ยเราน่าจะทำแล้วก็ลงแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนมันเห็นงานแบบนี้มากขึ้นนะครับผมก็จะเป็นคนเดินเรื่องเดินเรื่องหลักก็คือจะเป็นคนออกหน้ากล้อง
อ่ะ
ส่วนคนนึงก็คือจะเป็นคนถ่ายจะเป็นคนอยู่หลังกล้อง
เป็น back เป็น back ให้ครับแบบเหมือนจะดูงานพวกอ่า artwork อะไรอย่างงี้ให้ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ นี่ก็เดิน
ทำหลังบ้าน
ใช่ครับหลัง
อันนี้ออกหน้ากล้อง
ใช่
ออกหน้ากล้องแล้วก็
อ่าแล้วไงต่อ
พอมีแบบอ่าแกลเลอรี่ศิลปินติดต่อเข้ามาอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะอ่าไปให้ให้ทั่วถึงที่สุดรวมถึงอาจจะเออถ้างานนี้พลาดงานหน้าเราอาจจะไปอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นคนวางแผนแล้วก็รวมถึงดูเรื่องคอนเทนต์ที่ลงเลยครับในขณะเขาก็จะอีกคนนึงก็จะดูเรื่อง artwork
อืม
แบบพวกการทำ artwork หลังบ้านต่างๆอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นอีกคนนึงดูอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มาร์คซักเกอร์เบิร์กนี่ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ยอดวงยอดวิว
ใช่
จัดการยังไงบ้าง บอกน้องๆหน่อย
อ่า
<laughs> หลังบ้าน
คือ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 ลำดับแรกก็เหมือนจะต้องแบบลงอัลกอริทึมให้ให้ให้เหมือนแบบ โพสต์ให้มันทุกเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
ทุกๆอ่ะ
ตลอดสม่ำเสมออย่างเงี้ยครับใช่
ตอนนี้ลงทุกวัน จริงๆต้องมีเวลาไหม หรือว่าทุกวันพุธวันอาทิตย์ตอนเย็นอะไรอย่างนี้มีทริคอย่างนี้ไหมครับ
อ่า เขาจะมีกำหนดไว้ให้ในอัลกอริทึมจะบอกเลยครับว่าช่วงเวลาไหนมันโอเคที่สุดที่คิดว่าคนจะดูเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วเราทำตามนั้นนะมันขึ้นไหม
ก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างอะครับมัน
เนาะ
มันแล้วแต่คอนเทนต์ที่ลงไปด้วยว่ามัน
โอ้
ว่าว่ามันเจาะกลุ่มนั้นจริงๆหรือเปล่าเนื่องด้วยแบบพอพอกลุ่มในในเพจของเราส่วนใหญ่มันจะเป็นกลุ่มยี่สิบถึงสี่สิบอะไรเงี้ยพอเราไปลงคอนเทนต์ที่มันแหวกๆไปนิดนึงเช่นแบบคอนเทนต์คาเฟ่อะไรเงี้ยครับมันก็จะไม่ค่อยมีคนเข้ามากดเพราะว่าเราพยายามจะฉีกไปแบบ
อ๋อ
target อื่นด้วยเพื่อให้เพื่อให้เพจมันโตขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อยากจะขยาย
ใช่ครับอืม
เขามีคนบอกว่าอะไรนะข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์
อ่ะ
คราวนี้เคยมีคอนเทนต์ไหนที่ไม่ตั้งใจแล้วก็ขึ้นปรึ๊ดมีไหม
ก็มีครับบางบางงานที่รู้สึกว่าแบบเอ๊ะแบบทำไมเหมือนไม่ค่อยน่าสนใจแต่ว่าคนแบบมาไลค์เยอะอะไรเงี้ยมีอยู่ครับเป็นงานเป็นงานเป็นงานศิลปะนี่แหละครับที่ที่ที่เราคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ดึงดูดกลุ่มคนกลุ่มนี้แต่ว่าอยู่ดีๆก็ขึ้นมาเฉยเลยอะไรบางอย่างก็มีอยู่
เพราะว่ากลุ่มนี้จริงๆแล้วก็น่าจะเรียนจบแล้วนะเป็นกลุ่มที่สนใจในงานงานด้านงานศิลปะถูกไหมฮะอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงงานด้านนี้ไปแล้วเอางานจริงๆตอนนี้ทำอะไรกันอยู่หรือว่าเอางี้เริ่มต้นเลยดีกว่าทำไมถึงมาชอบงานกลุ่มงานศิลปะได้เรียนหนังสือกันมายังไงรู้จักกันมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ งาน
คือจริงๆพื้นฐานผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้ด้านศิลปะเพียงแต่ว่าตอนตอนเด็กๆอะครับชอบชอบวาดรูปอาจจะชอบงานศิลปะอ่าแล้วพอพอพอเราจะต้องเลือกสายอาชีพอย่างเงี้ยครับอ่าด้วยความที่เราคิดว่าไอ้ศิลปตอนนั้นสมัยก่อนมันก็จะมีค่านิยมว่าศิลปะอะเป็นศิลปินไส้แห้งอะไร
อ่า
ใช่
<laughs> เราก็แบบเอ๊ะแต่หัวเรา
ตอนตอนนี้ก็เป็นตอนนี้ก็เป็น <laughs> ยังแห้งอยู่ยังแห้งอยู่
แต่แต่ด้วยความที่เราแบบ เอ้ยไม่ไม่ไม่มีความชำนาญด้านตัวเลขอะไรเงี้ยวิทยาศาสตร์ดังนั้นอ่ะข้อจำกัดในการเรียนเราก็จะจะน้อยลงแล้วเลย
จริงๆก็รักศิลปะแหละ
จริงๆชอบชอบวาดรูปเลยครับแต่ว่าด้วยความที่มันถูกจำกัดด้วยหลายๆอย่าง
อ่าชอบแหละอ่า
อืม
พอพอตอนที่จะต้องเลือกสายอาชีพจริงมันก็ตอนที่ผมอ่าตอนที่เอนทานแล้วกันสมัยก่อนตอนมันยังสอบเข้ามหาลัย
อ่าพวกเรายังเอนทานอยู่
ผมก็เลยเลือกเลือกเรียนนี้นิติอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกเรียนนิติศาสตร์แล้วก็จบนิติศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ที่จุฬาครับ
กฎหมาย
อ่าแล้วก็คือเรียนด้านกฎหมายการเงินโดยเฉพาะอะครับ
ไปเรียนปริญญาโทที่จุฬา
ใช่ครับ
เรียนธรรมศาสตร์เรียน
ตรีเป็นปริญญาตรีครับที่ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์เหมือนกันนะ
ก็ก็เลยอ่าแต่ว่าเลยอาชีพก็เลยทำงานเกี่ยวกับด้านนิติศาสตร์อะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
ก็เลยจะอยู่ด้านเกี่ยวกับพวกกฎหมายอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะดังนั้น
อืม
ก็จะเขียนอะไรค่อนข้างคอนเทนต์ในเพจอาจจะดูมีภาษาค่อนข้างทางการมากเราเราเราพยายามที่จะปรับให้มันเป็นกันเองแต่ว่าด้วยความที่ตัวเราเราแบบเราเราชอบอะไรที่มันมีความเป็นทางการนิดนึง
นะ
อืม
แล้วก็วาง pattern วิธีการเขียนให้มันอ่านแล้วมันเข้าใจว่าต้องการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าครับงั้นก็ปัจจุบันก็ทำงานด้านนิติศาสตร์อะไรเงี้ยครับแต่ก็มีพื้นฐานเล็กๆน้อยๆที่สนใจสมัยเด็กๆเรื่องศิลปะ
แล้วคนนี้ล่ะ
ส่วนของผมก็คืออ่าจะมี base ด้านงานศิลปะอยู่แล้วครับเพราะว่าจบด้านสถาปัตย์มาครับก็เหมือนกันจบที่ธรรมศาสตร์เหมือนกันครับทางตรีโท
เฮ้ยธรรมศาสตร์มีสถาปัตย์ด้วยเหรอ
มีเปิดได้ยี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วใช่
จริงเหรอ แต่ไม่ได้ไม่น่าถามเลยเขารู้ว่ารุ่นไหน
<laughs> แต่ว่าถ้ารุ่นก่อนๆจะยังไม่มี
ลึกเลยลึกเลย
เออไม่มีนะเมื่อก่อนไม่มีนะอ่า
ครับ แต่ว่าแต่ว่าทางคณะสถาปัตย์ธรรมศาสตร์ก็โปรโมทให้หน่อยครับก็จะเป็นแนวแบบเกี่ยวกับพวกการแบบออกแบบแนวอ่า
อ่ะโปรโมทเลย
creativity innovation อะไรเงี้ยเข้ามาผสม ซะมากกว่าเช่นแบบว่าการพัฒนาแบบคือคือปกติเวลาคนทั่วไปเวลาคิดถึงงานสถาปัตย์ก็จะคิดถึงแค่ตึกอาคารอะไรเงี้ยใช่ครับ
เช่น ตึก landscape
ใช่แต่ว่าที่ที่ที่เนี่ยครับเขาจะมีการพวกแบบ projection mapping ที่แบบเดี๋ยวนี้ก็มีแบบแพร่หลายใน
แปลว่าอะไร
ที่แบบยิงอ่า เขาเรียกอะไรกราฟิกยิงไปบนกำแพงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ยิงไปบนอาคารอะไรเงี้ยครับ
เออมีมีออกแบบเมตาเวิร์ดอะไรอย่างงี้ไหม
อย่างเงี้ย มี <laughs> มีอยู่ครับ
<laughs> อ๋อเหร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 อ
ใช่เขาก็จะเป็นแนวแบบอะไรที่แบบเกี่ยวกับอ่า
แม่
creative industry ทุกอย่างอะไรเงี้ย
เด็กธรรมศาสตร์ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
ก็เลยรู้จักกันตอนที่อยู่ธรรมศาสตร์ปะ
ใช่ ใช่ครับ รู้จักกันตอนที่อยู่มอทอะครับใช่ก็เลยแบบอ่า
อ๋อ
เขาเรียกอะไรเหมือนมีความชอบที่คล้ายๆกัน
อยู่คนละคณะรู้จักกันได้ไงอ่ะ
ก็
ทำกิจกรรมมหาลัยเหรอ
ใช่
ทำเชียร์เหรอทำอะไร
ก็
ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นครับก็
อืม
แค่แค่รู้จักแล้วก็อ๋อเออมีความสนใจที่คล้ายกันแล้วก็
ใช่แล้วก็มาเหมือนแบบ คือคือเหมือนตอนที่รู้จักกันผมผมเรียนตอนปอโทอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ก็เลยมีความแบบเขาเรียกอะไรเหมือนมันแนวแบบว่างๆอะไรเงี้ยครับ
เอาแต่ปัจจุบันนี้ก็คือเรียนจบสถาปัตย์ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อันนี้ เป็นอาจารย์ครับเป็นอาจารย์อยู่ที่สอนอยู่ที่คลองหกครับธัญบุรีครับ ก็ อ่า จะคือคือเพิ่งจบปอเอกด้วยอะครับแต่ว่าจะเป็นแนวแบบเขาเรียกอะไรเป็นแนววิศวะประมาณเนี้ยครับเหมือนเอามา integrate กับงานสถาปัตย์อะไรเงี้ยครับอืม
จบ
ใช่
ปริญญาเอกด้านวิศวกรรม
ใช่ครับแต่ว่าเป็นอ่างานวิจัยเป็นเกี่ยวกับพวกการทำ facade อาคารอะไรเงี้ยการออกแบบอะไรเงี้ย
ดูมีเวลาน้อยนะ
ใช่
ใช่
ก็ถือว่าเก่งออกออกได้ทุกวันนี่เก่งมากนะ
ดูเอาตอนไหนนอน ก็นั่นแหละดิ
ใช่คราวนี้ก็เลยเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือน การที่มาทำเพจด้วยกันนะครับมันเหมือนเป็นอ่าเขาเรียกเหมือน เป็นการเป็นงาน hobby ตอนแรกครับเหมือนแบบอยากแบบคลายเครียดเพราะว่าแบบ
เออ
เขาเรียกอะไรเหมือนแบบ งานประจำมันก็เครียดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปดูงานงาน
นั่นไง
art งานอะไรเงี้ยครับก็เลย
เครียดกว่าเดิม ไม่ใช่
เออ คิดว่ามันมันเหมือนแบบว่าได้ปลดปล่อยอะครับเออตอนแรกแบบเป็น feel นั้นแล้วก็เราก็ไม่ได้ถ่ายถ่ายอะไร
ไหนๆเราก็ไปอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ว่า ใช่หลังๆก็เลยแบบเริ่มแบบเอ้ยมาทำเพจด้วยกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออ วันหลังทำแบบนี้ดิเวลาแบบไปดิวตามอย่างนี้ใช่ไหมใครตามเพจไปอะไรเงี้ยให้ของซูบิงงมิเนียอะไรอย่างนี้
อื ม
ใช่ไหมหรือว่าแบบไปถึงอ่ะเข้าไปดูอันนี้เอามาจากเพจนี้อ่ะกดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ยังคิดอยู่ อืม
อืม
กดติดตรงติดตรงอะไรก็ให้พวงกุญแจไปสักอันหนึ่ง
จริงๆเราก็เคยคิดจะทำนะครับแบบพวกแบบเออเรื่อง
เออ
souvenir เรื่องแบบของที่ระลึกของเพจอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยความที่มันหนึ่งเราข้อจำกัดทางด้านเวลา
อ่า
ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดหนึ่งที่ที่
ทำแบบสติ๊กเกอร์แบบเชลชวนชิมไหม ง่ายๆนะแปะ
<laughs>
<laughs> ก็ไม่กี่ตังค์ด้วยนะ
เราเราแบบเอ้ยมันเออจริงๆเรามีมีหลายสิ่งที่ก็อยากทำอย่าง
เออ
อยากทำ
เช่นเรื่องการการให้ souvenir กับแบบผู้ติดตามหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อ่า
เอ่อ เอ่อข้อจำกัดทางด้านเวลาแหละครับว่าหนึ่งเราเราก็พยายามที่จะต้องไปตามอัลกอริทึมของของ
อืม
Facebook ของโซเชียลที่มันบังคับให้เราจะต้องลงอย่างสม่ำเสมอดังนั้นเราก็พยายามที่จะ keep เรื่องการลงคอนเทนต์อ่าเป็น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 หลักก่อนนะครับ
อืม
กลับมาถึงตอนปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
อืม
คิดว่า ปีนี้จะมีอะไรที่ น่าสนใจให้เราได้ หลังจากเนี้ยเดือนเดือนนี้เดือนสิงหาละเหลือ quarter สุดท้ายละอีกสี่เดือนเนี่ย Insomnia Scene นี่ มีอะไรที่เราอยากจะให้เชิญชวนให้ทุกคน ติดตามครับ
เชิญชวนใช่ไหมครับ <laughs> เออเดี๋ยวขอคิดนะฮะ
คือคือจริงๆเราเราอ่า
เราทำตามใช่ไหม
คือเรา
เราไม่ได้ทำหน้า
เราตามอีเวนต์
ตามอีเวนต์เออ
คือหนึ่งหนึ่งหลักหลักเราก็จะเป็นอีเวนต์หลักเรื่องงานศิลปะอันนี้คือยังไงเราก็จะเป็น main main หลักอยู่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าเราพยายามที่จะขยายคือเพราะว่าเราเรามีความสนใจที่ส่วนใหญ่เป็นพวกเรื่องแบบศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าเรื่องแบบการท่องเที่ยวที่มันมีความเป็นไลฟ์สไตล์ด้วยเราก็พยายามที่จะเอามาลงลงเพจให้มากขึ้น
อืม
อย่างเช่นการไปเที่ยวในในแต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยครับ
เก็บไปเที่ยวนะ
เราคือคือเราก็มีบ้างแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ลงเป็นคอนเทนต์หลักแบบมันก็อาจจะเอาเพราะว่าบางทีเราเราไปเจอแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดเราเจอสถานที่ที่มันดูแบบ
เออ
unseen
อืม
ซึ่งเราสนใจพวกแนวแบบสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยครับศิลปวัฒนธรรมเราก็พยายามที่จะเอออาจจะเอามาลงเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
เป็นเน่ๆไงจานช่วงนี้มีบ้างไหม
อ๋อ
ใช่
ต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้มีจังหวัดไหนบ้างไหม
ก็มีภูเก็ตนะตอนเนี้ย
ภูเก็ตเหรอ
ใช่ เร็วๆนี้ได้ไปทำไหม
ลา ลาได้ไหมอ่ะ
ล่ะ
วันลาจะหมดแล้วครับ <laughs> โอ้
เออลาจะหมดแล้ว ภูเก็ตเหรอเออเป็นยังไงจาน
เกตเขาก็เตรียมตัวใกล้แล้วเนี่ยแล้วก็เพียงแต่ว่าอาจจะอยู่นอกพื้นที่ของทางทีมเราแต่ว่า
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสก็ทำไม่ทำก็หาโอกาสไปดูเพราะมันเป็นอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์หนึ่ง
อืม
เพราะว่าเราเราก็ก็สนใจที่จะไปคือเราอ่ะตอนเนี้ยก็คือคือด้วยความที่เรามีงานประจำกันด้วยเรื่องไหนจะเรื่องวันลาอะไรเงี้ยครับ
ในรอบปี
ต้องตรงกันอะไรเงี้ย
ต้องตรงกันนะครับดังนั้น
อืม
การออกไปต่างจังหวัดเราก็ส่วนใหญ่ก็จะได้เฉพาะจังหวัดที่มันอยู่ใกล้ๆกรุงเทพหน่อยแต่ว่าเราก็มีแผนที่คิดว่าอยากจะไปจังหวัดที่มันไกลขึ้นอย่างเช่นแบบเชียงใหม่ที่ปลายปีเขาก็จะมีอีเวนต์เกี่ยวกับพวกแบบเชียงใหม่อ่าบางกอกเอ้ยเชียงใหม่ Design Week อะไรเงี้ยครับหรือว่า อ่าไปสำรวจพวกอ่างานสถาปัตย์งานนิทรรศการแกลเลอรี่ที่อยู่ในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ
สถาปัตย์ตอนนี้มีอะไรน่าสนใจไหมบ้านเรา
อืม
สสถาปัตย์อะสถาปัตย์เขาจะไปแบบเงียบๆอ่ะ
เออ
ใช่
เขาไม่ค่อยมีอีเวนต์อะไรไม่เหมือน
ไม่มีป้องปังป้องปัง
เออ
ขึ้น
ไม่มี
ใช่
มาปึ้งเลย
ไม่ค่อยมีแต่เพียงแต่ว่าเขาอ่ะ เขาจะเป็นจริงๆมันมีพลวัตนะในมุมของสถาปัตย์เพราะว่าตัวสถาปนิกเองทำงานร่วมกับเอกชน
อืม
สร้างผลงานขึ้นมาในแต่ละพื้นที่อยู่ๆมันก็มีตึกโผล่ขึ้นมาโดยสถาปนิกคนนั้นคนนี้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าศิลปะเนี่ยมันทำ มันเป็นเป็นเรื่องที่คนละแบบกัน
เออ เนี่ยรู้สึกว่าทำไมแบบพอพูดถึงสถาปัตย์เนี่ย งานศิลปะเขาตัดออกคุณออกนะเนี่ย
อ่า
อืม
ใช่ไหมทำไมอ่ะ มันไม่เกี่ยวหรอก
จริงๆจริง
<laughs> แซวแซวแซวอันนี้ไม่ได้ตัดหรอกเพียงแต่ว่า
ไม่ละสถาปนิกเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเขาได้ตังค์
เออ
<laughs> อ่า
แต่ศิลปะเนี่ยมันลงทุนก่อนศิลปินนี่จ่ายตังค์ก่อนสร้างงานเสร็จแล้วเอาไปนำเสนอแกลเลอรี่
อ๋อเหรอ
ขายไม่ขายเนี่ยดังนั้นเนี่ย
นี่ต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะงั้นน่ะ
มันอยู่ มันมันอยู่คนละทางอ่าอยู่คนละทางกันสถาปนิกเนี่ยกว่าจะได้
อืม
อุดมการณ์
อุดมการณ์เนี่ยผมคิดว่า
ปณิธาน
ศิลปศิลปินเนี่ยจะต้องเยอะกว่าเพราะว่ามันคล้ายๆกับว่า เขาแต่ว่า เวทีของการสร้างสรรค์เนี่ยมันอิสระมากกว่า เพราะคุณลงทุนกระดาษแผ่นเดียวคุณสามารถ สร้างจินตนาการได้เต็มที่แต่สถาปนิกเนี่ยมันถูกกำหนด
อืม
สามิ
โดยคนอื่นด้วยมันจะมี
เจ้าของบ้านบอกเอ้ยอันนี้ไม่ชอบอ่ะเรียบร้อย
ถูกต้อง
ใช่
หมอดูบอกอันนี้ไม่ได้อ่ะเรียบร้อยอีก
อันนี้ไอ้หมอดูเนี่ยหนักกว่า
สินสินแส
<laughs> อันนี้มาถึงสั่นทุบสั่น
สินแส สินแสเนี่ยแหละ
นะกระจกอันนี้กลายเป็นแบบ
อืม
จริง
ตึกที่แบบ
จริงๆมันมีเสน่ห์แล้วก็ตัวสถาปนิกคนดังๆที่หลุดขึ้นมาได้ก็เป็นคนที่พิเศษหมดละ
อืม
เพราะว่ามันในระบบของสถาปนิกเนี่ยมันถูกตัดสินใจโดยคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในขณะที่ศิลปินเนี่ยเขาตัดสินใจที่เขาจะสร้างงานของเขา
อืม
แล้วนำเสนอสู่สังคมสังคมจะ yes หรือ no มันก็เรื่องของสังคมอะไรเงี้ย
นี่เขาก็เป็นศิลปินนะนะอย่างนี้
ก็เป็นศิลปินนะเขาเป็นศิลปิน
ข้ามไปนิดหนึ่งเมื่อกี้บอกคนนี้เป็นอาจารย์อยู่สถาปัตย์คนนี้ทำงานอะไร
อ่าเป็นอ่าฝ่ายกฎหมายของธนาคารแห่งหนึ่งอะครับ
ไปกฎหมาย อ๋อ
อ่าก็
ปัญหาแหล่ง
มัน
คือ นะ
มันดีมันดีตรงที่ว่ามันนอกสาขาแล้วก็มาทำเรื่องศิลปะนี่กำลังเห็นว่าสถาสถาปัตย์ไอ้ศิลปะเนี่ยมันทำหน้าที่อยู่กับสังคมแล้วในหลายประเทศเนี่ยมันมีคนที่หลากหลายกลุ่มเข้ามาไม่ได้ถูกจำเพาะเจาะจงเฉพาะกลุ่มที่เรียนศิลปะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าต่อต่อไปก็จะมีกลุ่มที่อยู่ข้างนอกเข้ามาช่วยส่งเสริมวงการให้กว้างขึ้น
นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
อืม
อ่า
ใช่
เป็นหนึ่งใน ecosystem ที่ทำให้
มันเยี่ยมมากเพราะว่า
มันเจริญเติบโตออกไป
มันเหมือนดนตรีเนี่ยมันมันเขาเปิดกว้างมานานแล้ว
อืม
ภาพยนตร์อย่างเงี้ยเราไม่เคยแยกเลยว่าเฮ้ยคุณต้องเรียนภาพยนตร์นะมึงเรียน
เออ
อืม
อะไรก็ไปดูได้กฎหมายแพทย์เพิดอะไรมันโอเคหมดดนตรีเขาก็เปิดไปแล้วเหลือไอ้ศิลปะนี่แหละมันก็ต้องค่อยๆใช้เวลา
เฮ้ยกฎหมายก็ยังนะ
อ่ะ
กฎหมายก็ยังนะ
อ่ากฎหมายก็ก็เริ่มมาแล้วไงหนึ่งคนก็เริ่ม
เออ เริ่มเริ่ม
เริ่ม
จริงจริงจริงๆตอนตอนเวลาเราทำเพจเราก็จะเห็นคนคนมาดูงานศิลปะมากขึ้น
อืม
มันจะมีทั้งคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจ
อ่า
ดูแล้วก็ฉาบฉวยดูแล้วแบบ
อืม
เดินผ่านแป๊บเดียวอะไรเงี้ยครับคือเราแต่ว่าอย่างน้อยเราเห็นว่ามันมันดึงดึงคนเข้ามาได้อย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆในมุมของผมผมว่าศิลปะนี่ไม่ต้องเข้าใจเลยนะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมงงว่าทำไมต้องเข้าใจศิลปะด้วยเหมือนเราไปดูหมีแพนด้า
อืม
ก็ไม่ต้องเข้าใจ
มันก็ดูแค่นั้นน่ะแล้วก็มันก็คือ yes หรือว่า no มันอยู่ที่เรา ศิลปะเหมือนกันแล้วก็แล้วผมคิดว่าถ้ามันเรามองใน visual ถ้า visual มันสื่อสารกับเราได้โอเคถ้า
อืม
concept มันโดนกับเรามันก็จบแล้วผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคน อ่าไม่ต้องเข้าใจไปแบบไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวเข้าใจเอง
เออ
ใช้เวลา
จริงๆมันไม่ต้องการคำอธิบายอะไรเท่าไหร่นะ
<laughs> ห้องแสดงมัน มันไม่ต้องการครับมันแค่ว่า
แต่ว่ามัน
ต้องการให้เราเข้าไป
ต้องใช้ใช้เวลากับมันหน่อย
ใช้กับอ่าต้องให้เวลากับมันนิด
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งนะ ผมว่าเพจนี้มีมีข้อดีอย่างหนึ่งคือพอไปบ่อยๆ มันจะเห็นของดีไง
เออ
พอเห็นของดีเราเลยเริ่มเริ่มเข้าใจละ
อืม
อืม
คือถ้าเราไปไม่ค่อยได้ไปนะฮะไปถึงก็ไปยืนดูอะไรกันนะพี่ อะไรมีเส้นๆ มีอยู่สองสี สวยตรงไหนอะพี่อะไรกันนึกออกไหมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็แปลว่าไม่เป็นไร ก็ลองไปแรกๆก่อน
อืม
พอไปงานต่อไปอ๋อมันก็มี variation มีเอ่อมีความเปลี่ยนแปลงอ๋อนี่งานของเด็กๆนะเออนี่งานของกลุ่มที่เป็นศิลปินเอ่อเบอร์ใหญ่เอาเขาต่างกันยังไงอ๋อเขาเป็นแบบนี้นี่เองแต่ละยุคแต่ละสมัย
อืม
เดี๋ยวมันก็จะเริ่ม ได้ซื้อสะสมงานมาไหม
เอ่อสนใจแต่ว่ายังแต่ว่ายังยังไม่ได้เพราะว่าอ่าหนึ่งยังไม่มีที่เก็บ
ส่วนใหญ่ สนใจ
อืม
<laughs> เพราะว่าอ่าอยู่คอนโดอยู่อะครับ
คอนโด
พวกพวกเราก็ไม่มีแต่เราก็มี
ดังนั้น
เรามีที่เก็บแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
เออปัญหาคนละแบบเลย
คือคือเราเราเวลาเราดูเราก็เอ้ยคือเราเวลาเราไปดูอย่างเงี้ยครับดูผลงานแล้วก็
ตั้งเลย
อ่า
ดูราคาด้วยบางบางบางชิ้นเรารู้สึกว่าเอ้ยเราชอบแล้วก็ราคาดู
อืม
ไม่เท่าไหร่ไม่มาก
touchable ดู
พอได้
อ่า
เออดูดูสามารถที่เราน่าจะจ่ายได้แต่ว่าพอเราซื้อไปแล้วเราคิดว่าเราจะไปเก็บตรงไหนเพราะว่าเราก็อยู่คอนโดหรือว่าสุดท้ายเราถ้าเราซื้อแล้วเราไปเก็บแล้วเราไม่ได้เอามาติดเพื่อ
อืม
appreciate มันเอ๊ะมันจะตอบโจทย์เราไหมคือเราก็ยังคิดอยู่อะครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายเราคิดว่าเอองั้นเดี๋ยวรอให้เราในวันที่เราพร้อมกว่านี้อีกนิดนึง
อืม อืม
แล้วก็ เราอาจจะจะจะซื้อถึงจะตัดสินใจซื้อ
จริงมันอยู่กับชีวิตเรานะ
อืม
เออ ไม่จำเป็นหรอกว่าต้องมีที่ ผมแขวนในห้องน้ำก็มี
ยากยากสุดยอดเลย
<laughs> คือแบบเฮ้ยอ๋อก็คืออยู่กับมันนะมีความสุขนะ
อ่าใช่
อืม
เพราะว่าตอนนี้งานงานงานที่ติดส่วนใหญ่เป็นที่ตัวเองไปวาดเอง
อ๋อยิ่งดีเลยอันนี้ยิ่งดีเลย
ก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้
อ่าคือคือด้วยความที่พอถามว่ามันมี
อ่านี่ยิ่งดีเลย
สุดท้ายมันมีที่ที่มันจะโชว์แหละแต่ว่าบางทีเราเรามีมีสิ่งที่เราทำมันมีเวลาเราไปเวิร์กช็อปไปไปหาไปนั่งวาดรูปคือเราก็มีมีเวลาที่เราอยากจะใช้ของเราว่าไปวาดรูประบายสีอะไรเงี้ย เราก็เอาของเราไปไปติดไปตั้งโชว์ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็เต็มแล้วบางส่วนตอนนี้ก็ยังต้องเก็บไว้ที่อื่นอะไรเงี้ยครับ
หลังจากที่ทำมานะครับ แล้วก็เอ่อตอนนี้ก็รู้สึกสนุกสนานดี
อืม
มีแบบว่าเป้าหมายหรือว่าคิดว่าเพจจะไปทางไหนหรือว่าอยากจะให้เป็นยังไงไหมฮะ
อืม ก็ถ้าถ้าถ้าเหมือนแบบมองอนาคตของเพจอะครับก็อย่างที่บอกอยากขยายตลาดกลุ่มให้กว้างขึ้นอะไรเงี้ยนอกจากนอกเหนือจากงานพวกงานศิลปะที่คนเข้าใจกันก็คือพวก fine art หรืองานวาดอะไรเงี้ยครับอยากขยายไปในแนวทางแบบงาน architect ด้วยให้ให้ให้คนเห็นแบบว่า อ่า ใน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 ไทยมันยังมีงานสถาปัตสถาปัตย์ที่มันมันเป็นเชิงงานงานศิลปะที่ที่คนน่าจะสามารถเข้าใจได้อะไรเงี้ยครับอยากเอามาแบบเขาเรียกอะไรเหมือนทำเป็น journal เล็กๆของเพจอะครับให้คนเข้ามาอ่านหาความรู้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเหมือนตอนนี้ก็เริ่มลองแบบไปไปพวกไปวัดไปอะไรเงี้ยไปดูงานจิตรกรรมฝาผนังที่มันเก่าๆแล้วก็มาเล่าเรื่องเชิงประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยครับ
สั้นๆ
อืม
ไม่เลวนะ
ใช่
เออ
ก็จริงๆก็จะคล้ายๆกันนะคือเราเราพยายามที่จะคือเราเห็นแล้วงานอาร์ตมันก็จะอยู่อยู่ประมาณเนี้ยครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็เห็นว่ามันก็ยังมีมีคนที่เป็นเขาสนใจแล้วเขาก็พยายามที่จะมาทำเผยแพร่งานศิลปะด้วยอย่างเงี้ยครับซึ่งในแง่หนึ่งเราก็เออก็ดีแปลว่ามันมีคนสนใจที่เขาจะทำแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็หนึ่งหลักเราก็จะโฟกัสเรื่องศิลปะเป็นหลักเนี่ยครับว่าเออนิทรรศการมีที่ไหนที่น่าสนใจ เราก็จะไปทำแล้วก็ขยายแล้วก็อยากขยายหนึ่งก็ขยายพวกเรื่องงานสถาปัตย์ นั้นแต่ว่าเราเป็นคนที่ดูแบบเอ้ยตึกมันสวยดีเออภาพวาดสวยดีเขาทำยังไงเขาสร้างยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะเป็นเป็นประมาณอย่างนั้นมากขึ้นขยาย อยากขยาย scope รวมถึง เออเราเห็นว่าสมัยเนี้ยครับ เจนเขาเรียกว่าเหมือน
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ๆเริ่มเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะทำคอนเทนต์ให้มันดู
ให้แตกต่างนิดนึง
ให้ให้มันแตกต่างนิดนึงอะครับ
ใช่ครับ
ๆเนาะอ่ะฝากติดตามนะครับ แล้วก็ ฝากเพจอีกครั้งหนึ่งอ่ะจะติดตามสะกดยังไงเขียนยังไงเข้าไปตรงไหนครับ
ก็ฝากเพจ
เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างไว้ให้ด้วยนะ
<laughs> อ่าเพจ Insomniascene นะครับอ่าสามารถติดต่อเอ้ย
ภาษา
อ่าภาษาอังกฤษนะครับอ่าสามารถติดตามได้ทั้ง Facebook นะครับ ไอ จี Lemon Egg แล้วก็ TikTok นะครับ
I
I N
N S
S O M
O M
N I A แล้วก็ dot S C E N E
มีดอทด้วยคุณคุณไปไปไม่ถึงเห็นไหมล่ะ เอาใหม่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 เซล
ใช่
Insomnia นะครับภาษาอังกฤษแล้วก็มีจุด
จุด
จุด
แล้วก็ scene เขียนไง
S C E N E ครับ scene
ยากอยู่เหมือนกัน
เรียกเรียกก็อินอินอิน
ยาก
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมลองดูแล้วผมลองดูแล้วเขียน
อิน Insomnia ก็ได้ครับ
Insom เนี่ยก็ขึ้นมาละอ่าไม่ไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็เป็นรูปโลโก้เป็นยังไงนะ
ขึ้นแล้วใช่ใช่ ใช่ครับ เป็นรูปกล้องแล้วก็โลโก้สีเหลืองครับใช่
อ่า
เราก็ก็ฝากคอนเทนต์เราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเทนต์ศิลปะ
อืม
เราอาจจะไม่ได้งาน mass มากหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ไปตามงานทุกงานที่ที่มันอยู่ในกระแสเท่าไหร่ แต่ว่าเราพยายามที่จะนำเสนอว่าเออในวงการศิลปะอะครับเขามีนิทรรศการอย่างอื่นที่ที่มันนอกจากงาน mass mass ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เอ่อแต่ละแกลเลอรี่มีงานที่น่าสนใจแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับก็ฝากติดตามเพจนะครับแล้วก็วันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยเนาะก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ
ครับ
Insomniascene ด้วยครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ